สวัสดีครับ พบกับช่องทัพพูชาแนลนะครับ หลังจากที่ป้าตีข้าวนะครับ เสร็จนะฮะ ตอนนี้เราก็มารับประทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ข้าวเที่ยงมีอะไรเนาะนะครับเนาะ ป้าคำใสก็ทำอะไร ปิ้งปูนะครับ ย่างปูนะฮะ ฮะ ปูนะ ปูนาคาเจ ส้มตำ ปิ้งตับ ว้าว เจอใคร เจอพี่บ่าวนกคนหล่อนะครับ วันนี้ก็มาอะไรนะ พี่บ่าวนก มาตีข้าว
ตีข้าวที่ภู
นะครับ มาตามนัดเนาะ ที่รับปากกันไว้ ใช่เนาะ กินข้าวนะฮะ ก็จะดูบรรยากาศ อันนี้ปิ้งปลานะครับ FC ปิ้งปลาตองนะครับ อากาศก็ร้อนนะ FC นิดนึง อยู่ ผมชอบแบบนี้ กินข้าวกลางไร่กลางนา กลางอะไรอย่างเงี้ย
มันอร่อยนะ
นะครับ มันเป็นธรรมชาติดีนะ
อร่อย มันก็อร่อย
นะฮะ
ปิ้งตับหมู
กับผักกระถินนะครับ
ผักกระถินก็สดๆ แกะกินไปเลย ไม่ต้องเอาใส่ตำมะละกอหรอก
นะครับ
ก็กินแบบง่าย
ๆ แบบง่ายๆ นะฮะ
อยู่แบบง่ายๆ
เดี๋ยวพาดูรอบๆ ก่อน
อยู่ข้างบนเด้อ
นี่นะครับ ก็เกี่ยวข้าวแล้วนะฮะ FC เนี่ยนะครับ เกี่ยวแล้วก็ขึ้นไปตีข้าวนะฮะ
นกกินมันเหลือน้อย นั่น เหล็กปิ้งก็มีอยู่
ธรรมชาติดีอะ ผมชอบแบบนี้
อยู่กลางดินกินกลางทราย เขาว่า
ใช่ อยู่แบบวิถี
ชีวิตบ้านนอก
บ้านนอกคอกนานะครับ มีตามมีตามเกิดนะฮะ
เกิดกินตามมีตามเกิดค่ะ
<laughs>
ก็สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินตำมะละกอแล้วก็ปิ้งตับ
นี่นะครับ ที่ตีข้าวช่วยป้าคำใสนะฮะ ก็มีกอกล้วย ดงกล้วย สวนยาง ด้านหลังก็จะเป็น
ภูเขาที่เขาเรียกว่าอะไรนะนก
ต้นข้าวเนาะ
ภูคาย แต่ว่าสองพี่น้อง น้องนั้นเล็กอยู่ก็ พี่ก็อยากกินที่มันอร่อย ก็บอกว่า พี่กินดอง น้องกินก้ามนะคะ พี่จะจ้ำกระดองปูนะคะ แต่ให้น้องกินก้ามมันนะคะ ก็แม่ก็จะทำอย่างนั้นแหละอ้าวครับภู
อา ครับ
แม่กินดอง ลูกก็กินก้ามมัน
อะฮะ
<laughs> มา กินไอเจมส์น่ะมันไม่ชอบตำมะละกอ
อืม
ก็มากินด้วยกันนะคะ แม่ก็ชอบปูเนี่ย นี่ จ้ำแล้วอร่อยเด้
กินข้าวกินข้าว
มันมีอันนั้นอยู่เด้ลูก
บังกล้องเนาะ เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ว่าเอาไปวางไว้ที่ของแม่ก็ได้
อืม
นกไม่เอาบน
อืม
เอาแล้วบอก
เอาเฮเฮเอาเฮเอาให้เอาเถอะเรื่องข้าเด้อ
อืม
เออใช่ใช่ อ้าวเจ้าที่เจ้าทางเอากินกินดองปู
อืม
กินตำมะละกอด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนกิน เพื่อนจะว่าเราไม่ให้กินด้วยเนาะ
อืม
เจ้าที่นี่อุ้ย ดีนะแม่ก็ ขอเลขเพื่อนก็ให้เธอเด้ออ้าว กิน กระดองปูคายนะคะ ตำมะละกอด้วยนะ ตำมะละกอด้วย มันอร่อยอยู่บนลูกเอ้ยไม่ได้ซิมเลยตำแล้วก็เอา อร่อยไม่อร่อยก็กินโลดลูก อ้าวเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตาเฮ้ กิน บ้านไร่ภูหลวงยังไม่มาเลย กินข้าวก่อนเพิ่นว่า
กี่โมงแล้ว
5 โมงจะเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วเที่ยงกว่าแล้ว
ทำไมรถนักเรียนเขาเลิกเรียนแล้วเหรอ
เขาไม่ได้เลิก เขากลับไปก่อน
อืม
เอาคนไปตลาดก็กลับไปก่อน2 โมง กว่าๆก็ไปรับนักเรียน เขาปิดเทอมแล้วไม่ใช่เหรอ
ลงหานิดหน่อย
อืม
ลงหานิดหน่อยตายฉันเกา
อะไรนะ
ตอนนี้ให้
ใคร
นิดหน่อย
อยู่ไหน
ข่าว
กินข้าว
โอ้ ข่าวที่ว่าคนร้ายนั้นน่ะบอก อยู่หนองลำพู
ใครร้องไห้
แล้วก็ญาติพ่อแม่เขาแล้วลูกเขาเสีย
ขนาดคนทั่วไปนะเขายัง ซึมนะ
คือ
ทำได้ยังไงเนาะเด็กก็นอนนอน
ไม่รู้ ชีวิตเขาเนาะ ว่าชีวิตของคนอื่นเขาก็รัก
ใช่เราไม่ทำ
พ่อแม่เขาก็รัก
ตัวเองอยากจะไป เอาคนดึงคนเดียว
ไปเองนะ
ดึงไปด้วย
ดึงไปทำไมไปตัวเองเลยอ่ะ
เด็กไม่รู้อีนงอีหนี่อะไร
ไม่รู้ศึกษา
นี่แหละ ตำรวจ
ธรรมดา
โอ้ยจะไปเหลือเลยครับ
แม่ยิ่งอยากให้จับไปหมดนะ จับคนขายด้วย
ก็บอกว่า อะไรนะเอาไว้ก่อนไว้ก่อนให้โอกาสนะโอ้โหมีการให้โอกาสด้วย
อ้าวเราถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปไม่เป็นไรพูดนี่แหละมันเป็นกระแสแล้ว
พูดความจริงบอก อันนี้มันสุกอะไรตับหมู อร่อยเยอะกินกับมันก็ อันนี้มันชุ่มเลย
กินไปก่อนเดี๋ยวก็สุกแล้ว
กินไหมนกกระปูไข่ คนไม่มีเงินทำอะไรก็ผิดไปหมดเนาะ
อะไรนะ คนไม่มี
คนไม่มีเงินน่ะทำอะไรผิด หมด ถ้าคนรวยๆแจ้งความนะ
ใช่
ทีนี้
เปิดโทรมา
คนที่ทำผิด
นะโทรศัพท์
คนที่ทำผิด ก็ไม่ผิด มันเป็นอะไร
มา มา เอา
ไม่อิ่มเร็วแท้ลูก บ่จำดองปู บ่กินปู
ฮะ อะไรนะ
กดเลย กดแล้วขึ้นใหม่ไม่เอาหรอก
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ต้องขออนุญาตลงคลิปครับ ของ